เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันหยุดนี้มีข่าวดีจากเพจกวางไตรสุรีไตรสรณกุลมาแจ้งให้กับพี่น้องทุกคนได้ทราบนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับโครงการบอกดินสาม เปิดให้ประชาชนแจ้งข้อมูลตำแหน่งที่ดินได้แล้ววันนี้ ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมที่ดินเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้ที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือมีสกหนึ่ง นสสาม นสสามก และต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถแจ้งตำแหน่งที่ดิน ผ่านโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน หรือทาง Application SMARTLANDS หัวข้อบอกดินได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดี โอ แอล Call Center ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บอกดินสามมาแล้วนะคะ